พุฒจุ๋ยยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดแอฟทักษอรโพสต์อวยพรน่ารัก เพิ่งจะผ่านวันเกิดของแม่แอฟทักษอรไป แต่คู่ของดีเจพุฒพุฒิชัย กับภรรยาจุ๋ยวรัทยา เพิ่งจะมีเวลามาเจอพี่สาวคนสนิท โดยคู่ของพุฒจุ๋ยได้เซอร์ไพรส์ยกเค้กวันเกิดก้อนใหญ่มาให้แม่แอฟพร้อมกับของขวัญด้วย ซึ่งงานนี้จุ๋ยวรัทยาก็ได้โพสต์โมเมนต์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนอวยพรแม่แอฟไปด้วย และบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าน้องปีใหม่จะทำให้แอฟมีชีวิตชีวา รักที่สุดคนนี้ at แอฟ underscore ทักษอร Happy belated birthday นะคะ กว่าคิวจะลงตัวก็เลยวันเกิดแม่แอฟมาหน่อยๆ ขอให้พี่แอฟมีความสุข หน้าเด็กสดใส ว้าวซ่าแบบนี้ตลอดไปนะคะ แต่นี่ไม่ห่วงเพราะคนที่ทำให้พี่แอฟมีชีวิตชีวามากๆเลย คือหลานปีใหม่ที่เจ้ยแจ้วช่างเจรจาฟังไม่เบื่อค่ะน้องจุ๋ยขำท้องแข็งจริงๆ ท้องแข็งแบบครัวจะคลอดเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ